อะไรกันครับเนี่ยนักวิจารณ์หนังของเขมรออกมารีวิวว่าหนังเรื่องเนียกสองมันห่วยแตกแต่คนเขมรบอกว่าไอ้นักวิจารณ์คนนี้มันเป็นพวกไม่รักชาติและไม่สนับสนุนของเขมรซะอย่างนั้นอีหยังวะก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะพงออกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นที่แคมโบเดียแบบช่ำๆเลยนะครับคือต้องขอย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ประมาณทักสามวันที่ผ่านมามันมีนักวิจารณ์หนังคนหนึ่งที่เป็นคนเขมรเขาใช้ชื่อใน Facebook ว่า เอาเลนซึ่งก็น่าจะเป็นเด็กนอกดูจากทรงแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่คนเขมรแท้ๆคือเขามีงานอดิเรกที่ทำอยู่ประจำก็คือการรีวิวหนังซึ่งเขาก็รีวิวหนังตามสไตล์เขานะครับคือไม่ได้รับสปอนเซอร์แต่อย่างใดแล้วก็รีวิวไปตามจริงซึ่งเรื่องที่มันทำให้เป็นประเด็นดราม่าฉ่ำๆขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากนักรีวิวหนังคนนี้แกไปดูหนังเรื่องเนียกสองนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะงงหนังอะไรวะเนียกสองต้องบอกไว้ก่อนว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีหนังที่ชื่อว่าเนียงเนียก เข้าฉายไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับประมาณสัก สามสี่ เดือนก่อนนะแล้วนี่ภาคสองก็เข้าฉายตามมานะครับนาก็งงๆกับตารางวันและการเข้าฉายของหนังของคนเขมรเหมือนกันนะ ภาคหนึ่งเนี่ยเข้าฉายเมื่อสามเดือนก่อนเองไม่ใช่หรอแล้วก็เจ๊งแบบไม่เป็นท่านี่ยังไม่เข็ดยังจะอุตส่าห์เข็นภาคสองออกมาต่อนะครับแล้วทันทีที่หนังเรื่องเนียกสองนี้เข้าทางนักรีวิวหนังของเขมรคนนี้แกก็ตีตั๋วเข้าไปดูหนังและหลังจากที่ดูจบแกก็ออกมาสรุปสั้นๆเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ห่วยแตก เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้แทบจะไม่มีข้อดีอะไรเลยบทก็ห่วยการคัดเลือกตัวแสดงก็ดูไม่ค่อยเหมาะสมปัญหาเกี่ยวกับการตัดต่อหรือการแสดงของนักแสดงก็ไม่สมบทบาทซึ่งการรีวิวของผมในครั้งนี้ผมไม่ได้มีอคติแต่ผมอยากให้ทุกคนนั้นคิดและพิจารณาก่อนที่จะเข้าไปชมหนังเรื่องนี้การรีวิวหนังเต็มๆของผมเดี๋ยวจะมีการทำคลิปออกมาอีกหนึ่งครั้งแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันในคลิปนั้นเขาก็สาธยายเอาไว้ประมาณนี้และนี่แหละที่มันเป็นประเด็นแล้วก็จุดเริ่มต้นที่ทำให้คนเขมรเนี่ยถึงกับต้องเข้ามาสวดกันยับเลยนะครับรวมถึงเพจเขมรหลายต่อหลายเพจ ได้เอาอีตาคนนี้เนี่ยไปแขวนว่าเขาเป็นพวกไม่รักชาติเป็นพวกไม่สนับสนุนของเขมรที่หนังของต่างชาติเนี่ยชมว่าดีนักดีนะแต่ทำไมหนังของเขมรถึงบอกว่าไม่ดีแล้วก็มีอินฟูของเขมรหลายต่อหลายคนนะครับเอาอีตาคนนี้เนี่ยไปแขวนแล้วก็โพสต์ไว้ใน Facebook ประมาณว่าผมไม่สนใจหรอกว่านักรีวิวหนังคนนี้จะรีวิวหนังดีหรือว่าไม่ดีอะไรยังไงแต่ในฐานะที่ผมเป็นคนเขมรผมยังจะสนับสนุนหนังของเขมรอยู่เหมือนเดิมแล้วอยากจะให้คนเขมรทุกๆคนวิพากษ์วิจารณ์หนังในเชิงสร้างสรรค์เพราะอยากให้คุณภาพของหนังของเขมรนั้นมันดีขึ้นซึ่งเรื่องของคุณภาพของหนังที่จะบอกว่ามันดีหรือไม่ดีจริงๆมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลบางคนดูอาจจะคิดว่ามันดีบางคนดูอาจจะคิดว่ามันไม่ดีเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นหนังจากฝรั่งหรือหนังจากประเทศไทยมันก็มีทั้งดีและไม่ดีผสมปนเปกันไปทุกคนอย่าไปเชื่อเฉพาะแค่นักรีวิว ทุกคนควรที่จะตีตั๋วเข้าไปดูด้วยตาของตัวเองแล้วค่อยมาบอกกันอีกทีว่ามันดีหรือไม่ดีเพราะอย่างน้อยเราก็ควรที่จะสนับสนุนหนังของเขมรด้วยกันเองก่อนและควรที่จะวิพากษ์วิจารณ์แต่สิ่งที่ดีๆน่าจะดีกว่านี้ก็มีอินฟูเขมรบางคนเขาก็โพสต์เอาไว้ประมาณนี้รวมถึงมีเพจเขมรหลายต่อหลายเพจก็ออกมาเขียนบทวิเคราะห์นะครับว่าสิ่งที่นักรีวิวหนังเขมรคนนี้ทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะเขาก็วิจารณ์หนังของเขมรมาแล้วหลายต่อหลายเรื่องและส่วนใหญ่เขาก็มักจะบอกว่าหนังของเขมรนั้นไม่ดีไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องแม่นุ่นหนังที่ถือว่าทำรายได้มากที่สุดในกัมพูชาอีตาคนนี้ก็รีวิวว่าหนังมันไม่ดี ซึ่งนั่นเป็นการยืนยันได้เลยว่ารสนิยมของคนเรานั้นไม่เหมือนกันเพราะคนเขมรส่วนใหญ่ยังคิดว่าหนังเรื่องแม่นุ่นนั้นเป็นหนังที่ดีแล้วก็สามารถทำรายได้ถล่มทลายแม่หนังเรื่องแม่นุ่นนี่ถือเป็นหนังที่ดีเหรอครับเนี่ยถ้ามันดีจริงก็ไม่น่าจะมาเจ๊งที่ไทยนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างหลังจากที่มีคนเขมรดันรีวิวหนังเรื่อง เนียกภาคที่สองว่ามันห่วยแตกพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าขอบคุณมากที่คุณออกมารีวิวหนังด้วยความตรงไปตรงมาอย่างน้อยก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรานั้นตัดสินใจที่จะดูหนังหรือไม่ดูเพราะถ้าหากไม่มีการรีวิวอะไรแบบนี้เราก็คงจะเสียเงินเข้าไปดูแล้วอาจจะต้องเสียความรู้สึกคอมเมนต์แรกเขาบอกว่านี่คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเขมรนั้นไม่ค่อยที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์หนังของตัวเองเนื่องจากชอบโดนคนเขมรด้วยกันเองเอาไปแขวนและเอาไปประจานคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการที่เราเข้าไปดูหนังแล้วเราออกมาวิพากษ์วิจารณ์มันก็เป็นสิทธิ์ของเรานี่ถ้าหากเราคิดว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ดีมันก็สะท้อนไปถึงผลงานของผู้กำกับถ้าผู้กำกับและผู้เกี่ยวข้องไม่สามารถที่จะรับกับคำวิจารณ์ได้ก็ไม่ควรที่จะทำหนังออกมาแต่แรกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมไม่ได้ดูภาคหนึ่งแต่ผมดูภาคสองผมกลับเห็นต่างผมคิดว่ามันเข้าใจง่ายดีแล้วก็มีคุณภาพไม่ได้แย่อย่างที่นักวิจารณ์คนนี้เขาบอกซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับหนังของประเทศไทยหรือว่าอินโดนีเซียผมคิดว่าอยู่ในระดับเดียวกันอย่ามัวแต่เชื่อกับคำวิจารณ์ของนักวิจารณ์เราควรที่จะเข้าไปดูด้วยตาของตัวคุณเองและอย่าไปคาดหวังว่าหนังมันจะมีคุณภาพอยู่ในระดับเดียวกันกับฮอลลีวูดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เราต้องดูแบบไม่เปรียบเทียบกับหนังของใครคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณอคติมากจนเกินไปเพราะหนังเรื่องนี้ถ้าเทียบกับหนังของเขมรด้วยกันเองก็ถือว่าเป็นการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นมาตรฐานของคุณคุณไปวัดกับหนังของฮอลลีวูดหรือเปล่ามันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้คุณต้องเทียบกับหนังของเขมรด้วยกันเองดูจาก production ก็ต้องยอมรับว่าดีกว่าหนังเขมรหลายเรื่องคุณวิจารณ์ออกมาแบบนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะดูถูกคนอื่นมากจนเกินไประวังสิ่งที่คุณพูดมันจะกลับมาทำร้ายคุณคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นคุณวิจารณ์หนังของเขมรไม่มีเรื่องไหนดีสักเรื่องอยากจะถามว่าถ้าหากคุณมีโอกาสได้ทำหนังของตัวคุณเองคุณจะทำได้ดีมากสักแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในฐานะที่ผมก็เป็นคนที่เข้าไปดูหนังเรื่องนี้ผมอยากจะบอกว่าผมรู้สึกน่าเบื่อมากๆเนื้อเรื่องมันแทบจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยแม้แต่นิดรู้สึกเสียใจมากๆที่เอาเวลาไปทิ้งในโรงหนังเกือบสองชั่วโมงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเก่งแต่เรื่องวิพากษ์วิจารณ์หนังของคนอื่นทำไมคุณถึงไม่ผลิตหนังของตัวคุณเองออกมาบ้างล่ะผมอยากจะทราบเหลือเกินว่าคุณจะทำหนังของคุณให้ดังออกไปทั่วโลกได้หรือไม่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมคิดว่าคุณไม่ควรที่จะทำอาชีพเป็นนักรีวิวภาพยนตร์คุณควรที่จะไปเป็นนักเขียนหรือว่านักแต่งนิยายเสียมากกว่า คุณไม่เคยวิจารณ์หนังของเขมรในเรื่องที่ดีเลยทั้งๆที่คุณก็มีประสบการณ์ในโรงหนังมาเป็นสิบ สิบปีสักวันหนึ่งถ้าคุณมีโอกาสได้ทำหนังผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าหนังของคุณมันจะดีสักแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนที่คุณจะรีวิวหนังคุณควรที่จะคิดถึงจิตใจของคนทำหนังบ้างพวกเขาต้องลงแรงลงทุนอะไรกันตั้งมากมายถ้าหากคุณวิจารณ์ในเชิงลบแบบนี้มันก็ส่งผลกระทบไปถึงตัวหนังเองรวมถึงผู้ผลิตรวมถึงผู้กำกับถ้าพวกเขาได้ยินการวิจารณ์ของคุณพวกเขาจะเสียกำลังใจมากมายแค่ไหนหนังแต่ละเรื่องมันใช้ทุนในการผลิตสูงแล้วยิ่งมีนักวิจารณ์แบบคุณออกมาวิจารณ์แบบนี้ในอนาคตกลัวเหลือเกินว่าจะไม่มีใครที่ทำหนังเขมรออกมา ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับคอมเมนต์ก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่เห็นด้วยกับการที่นักวิจารณ์หนังออกมาวิจารณ์หนังแบบเชิงลบแบบนี้เพราะพวกเขาก็กลัวว่ามันจะยิ่งทำให้คนเขมรยิ่งไม่สนับสนุนหนังของเขมรหนักไปกว่าเดิมอีกนะครับเพราะในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหนังของเขมรนี่คือแทบจะไม่ค่อยมีคนดูอยู่แล้ว ส่วนใหญ่แล้วคนเขมรเขาชอบที่จะดูหนังไทยมากกว่าอันนี้นะก็พูดตามเรื่องจริงนะครับทัวร์เขมรอย่ามาลงช่องน้าหงอกนะจริงๆคนเราก็ต้องหัดยอมรับความจริงกันบ้างนะครับถึงแม้จะทำแคมเปญแบนหนังไทยยังไงหนังไทยของคนไทยเนี่ยก็คงได้รับความนิยมจากคนเขมรส่วนใหญ่อยู่เหมือนเดิมก็ลองดูกันละกันนะครับหนังเรื่องธี่หยดสองที่กำลังจะเข้าโรงที่กัมพูชาในอีกไม่กี่วันเนี่ย เขมรจะแห่แหนเข้าไปดูกันมากมายแค่ไหนเพราะภาคหนึ่งทำสถิติเป็นหนังของคนไทยเรื่องแรกที่ทำสถิติ กวาดรายได้สูงที่สุดในกัมพูชาไปแล้วนะครับแต่เสียดายแพ้แค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องแม่นุนซึ่งแม่นุนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนังของคนเขมรที่ทำรายได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของกัมพูชาซึ่งนาก็งงเหมือนกันนะครับว่ามันสนุกตรงไหนวะไอ้เรื่องแม่นุนเนี่ย ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่างที่บอกคือเห็นด้วยว่าหนังมันห่วยแตกจริงๆนั่นแหละก็นานาจิตตังนะครับสำหรับความคิดเห็นของคนเรามันไม่เหมือนกันนะจะให้เหมือนกันไปซะหมดมันก็ไม่ใช่ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะครับหรือถ้าหากใครที่เคยไปดูมาแล้วเนี่ยไอ้เรื่องเนียกสองเนี่ยหรือว่าเคยไปดูเนียงเนียกภาคหนึ่งยังไงก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยกันแล้วกันว่าตอนที่ดูเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแล้วให้กี่คะแนนยังไงก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยกันแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ